สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเอกด้วยจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้าวันนี้พี่โยก็เลิกงานกลับมาเสร็จสับเรียบร้อย อันนี้พี่โยกับน้องแก้มเอาพี่โยเอาเสื้อผ้าไปซักแล้วจ้ะน้องแก้มก็เลยเดินไปด้วยนะจ๊ะนี่พอดีพี่โยก็ซักผ้าซักผ่อนอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ยังไม่เสร็จนะจ๊ะเอาไปปั่นเฉยๆนะจ๊ะเอาไปใส่เครื่องปั่นแต่ว่ารอให้เสร็จพี่โยมาถึงก็จ้ะจักแมรี่ ทำอะไร คุยๆอยู่นู่นทำกับข้าวไว้รอก่อนเลยจ้ะวันนี้ไม่รอให้ลูกมาถ่ายมาอะไรเลยนะจ๊ะนี่ไปจ้ะเดี๋ยวไปดูแมรี่กันนะจ๊ะว่าทำอะไรไปรอนี่ มาจ้ามาดูกันแมรี่ทำอะไรน้อนี่แอบทำอะไรก่อนนี่
สวัสดีจ้าแมรี่จ้ะ แมรี่นี่นะจ้ะนิ้งเขาจะไปทำงานเลยแมรี่ก็เลยทำขนมจีน
ทำน้ำยาเธอ
ไอ้น้ำยาไว้โอ้ยทำน้ำยาคอยนั่นลูกเขาล่ะเลยทำเลยจ้ะไม่ได้รอให้ ลูกเขามาถ่ายมาหลายตอนทำจ้ะแต่ว่าก็ทำเหมือนทุกที่เลยเนาะจ้ะนี่
สูตรการทำก็เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะที่ว่าเคยถ่ายดูแต่โอ้ดูวันนี้ เครื่อง
วันนี้เครื่องแน่นๆเลยจ้ะ นี่ดูดูโอ้อยากให้ FC อยู่ใกล้ๆจะตักไปแบ่งคนละถ้วยละถ้วยละถ้วยเลยนี่
ทั้งตีนไก่ทั้ง
ตีนทั้งเครื่องในจ้ะ
เครื่องในเป็นก้อนไปเลยนะจ๊ะนี่
ใส่ไปเลยเป็นชุดไปเลยจ้ะ
โอ้ วันนี้พี่โยจะตะบะแตกไปเนาะจ๊ะนี่จากที่ว่า
ต้องแตะแน่แตกแน่เลย
เคย จะกินข้าวหนึ่งจานวันนี้จะกินสักจานเนาะนี่
มาเด้อจ้ะเด้อนี่มากินกับแมรี่ตอนเย็นๆนี่เด้อจ้ะเด้อนี่นะน้ำยายั่วๆเลยนี่จ้ะเครื่องแน่นๆเลย
โอ้ยเด้อ พี่ โยให้ดูไกลๆเลยดิจ๊ะนี่
ไม่เราจะกินน้ำจิ้มสิจ้า
ตายวันนี้
จะให้เอาหนองนิ้งให้หนองนิ้งเข้าไปโรงงานได้น่ะจ้ะเลยแมรี่ก็ต้องทำแต่วันจ้ะเลยก็ไม่ได้รอหนองโยเข้ามาทำ
เพราะว่าพี่โยก็เลิกงาน4
นั่นค่ะ
โมงนะจ๊ะน้องนิ้งก็ไปแต่บ่าย 3 กว่า3 โมงครึ่งแล้วจ้ะนี่
3:30 จ้ะ จ้ะ ก็เลยแมรี่ก็ทำไปคอยเขาจ้ะ
พอมาถึงเห็นแต่คนมองฮุบฮับฮุบฮับอ้าวทำอะไรอีกน้อวะ ถามแมรี่ไปก่อนเลยจ้ะนี่
<laughs>
จักขนมจีนมี
มีอยู่เลยจ้ะนู้นซื้อไว้เยอะส่งซื้อมาอีกละบ้านมันเหลืออยู่2ถ้วยเนี่ยเขาเอาไปโรงงานดา
หลายไหมน่ะนะ ตาแซ่บจ้ะจ้ะมาเด้อจ้านี่ มาจ้ะวันนี้คนมาเปิดงานวันแรกแม่วอนก่อนเด้อจ้ะนี่
สวัสดีจ้า
<laughs> เดินมาแต่ไหนเนาะนี่แม่วอนนี่
วันนี้เปิดงาน มาแต่สวนจ้าไปหลุดพริกก็เลย
อ๋อก็เลย
มาถึงลูกโซ่ก็เรียกให้กินขนมจีนนี่จ้ะ
แมรี่ ก็เลยเรียกให้แม่วอนมาจริงเราจะไม่ยอมเอาเครื่องในไม่ยอมเอาตีนไก่อะไรเลยจ้ะนี่เอาแต่น้ำอย่างเดียวเลยนี่
มากินขนมจีนด้วยกันนะจ้าอร่อยหนึ่งยาเลย
เดี๋ยวให้แม่วอนชิมแล้วก็ให้ confirm นะจ๊ะว่าแมรี่ทำอร่อยไหมนะจ๊ะนี่
นี่ เม็ดดีเนี่ยทางทำอร่อยอยู่เนี่ย
เออ อืม
อร่อยมาก
<laughs>
อร่อยมากเลยจ้า
ยังไม่ยอมเอาตอนเอาอะไรเลยนะจ๊ะนี่โอ้กินแต่น้ำอย่างเดียวเลยนี่
FC มากินด้วย
มากินขนมจีนกับแม่วอนด้วยจ้ะนี่นะ
อร่อยจ้า มากินกับแม่บอลมา
ก็เดี๋ยวให้แม่วอนกินไปก่อนนะเดี๋ยวพี่โยก็ลองรอน้องแนนรอนั่งกินพร้อมหน้าพร้อมตาอีกทีนึงนะจ๊ะนี่ก็ให้แม่วอนนั่ง กินไปก็พอแม่วอนเดินผ่านมาพอดี
ยายบอลโชคดีเลยงั้นเป็นคนแรกเขาเลยที่ได้กิน
มาประเดิมร้านก่อน
มาประเดิมร้านก่อนเขาเลยงั้น
แล้วไม่เอา
จ้ะเดี๋ยวให้แม่วอนนั่งกินไปเรื่อยๆนะจ้านี่ มาจ้านี่น้องแน่ก็ได้ไอ้กลับมาจากตัดอ้อยเลยเด้อจ้ะนี่
สวัสดีจ้า
ได้เวลากินแหละ
โอ้
ก็เลยเตรียมกำลังจัดแจงกันนี่จ้ะ กำลังจะเตรียมตัวกินกันเลยเด้อจ้ะนี่ จ้ะนี่ก็มีผักที่ว่าไปกินกับขนมจีนนะจ๊ะนี่
วันนี้งดเขาหนึ่งมือจ้ะ
นี่ก็เท่ากับข้าวนี่แหละจ้ะ <laughs> จ้ะนี่
โอ้ยแมลี่เหือแตกเลยเด้อ
นี่แม่นี่ก็เตรียมยกหม้อมาเลยเด้อจ้ะนี่
<laughs> มาเด้อจากใครพรมจะมากินกับแมลี่ก็มาเด้อ โอ้ย
มาจ้ามากินขนมจีนเด็กกันเด้อจ้ะโยจะเรียกจะมากินข้าว
เออก็ดี
มากินขนมจีนก็น้องแก้มเลยจ้า
วันนี้ดู
<laughs> เอาเลยเอาเลย มาใส่แม่ก็ได้
วันนี้แมรี่เพิ่มนะจ๊ะพี่โยก็ยังขออนุญาต
วันนี้เพิ่ม
กินประมาณนี้ไปก่อนนะจ๊ะเพราะว่า
เดี๋ยวแม่ตักได้นี่ตรงนี้ก็ได้ใช่ ทางก็จะได้ตักทาง มีไปตักเอา
ดีน้องแนนมาวันก็เลยได้กินกันแต่วันนะจ๊ะถ้าวันไหนเชียงมาค่ำๆหน่อยกว่าจะอาบน้ำกว่าจะเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรมาก็เชียงนานก็จะอาจจะค่ำๆมืดๆหน่อยนะจ๊ะ
แม่ดูว่าเรากินขนมจีนแม่เลยรีบอาบโคกเลย
อืม
จริงไหมนี่
เออ
ลูกสาวฟ้องเหรอเด้นี่
เออทำไมแม่ถึงรู้ได้กลิ่นขนมจีนไปถึงนั่นนี่
มันบอกว่า ใครทำขนมจีนคือกลิ่นหอมหอม
อืม สงสัยได้สงสัยได้กินไปจนถึงนู่นเลยค่ะ
มันก็บอกว่ายายทำ
อืม
จะใส่เครื่อง
แม่รีชุกเอาทางนี้เด้อจ้ะ
เน้นๆเลยจ้ะ
เดี๋ยวไม่เกะกะไปทาง
รอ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 
แล้วเม็ดพริกนี่ยานะ
<laughs>
อยากได้เม็ดพริกในป่าเอาเลยนะ
ไม่ไม่ไม่
มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันเด้อจ้ะขนมจีน
โยก็หา
น้ำยาตีนไก่เครื่องใน
ลูกโดดจะไม่ได้ค้นหาอะไร
นี่ ลูกโดดกระเด้งขึ้นมา ด้วย
นี่ขนมจีนนี่พี่โยก็ชอบแบบว่า น้ำเยอะๆเลยนะจ๊ะน้ำเยอะกว่าเส้นนะ
เราจะได้เติมได้
จะได้เติมอะไรได้
เติมเสร็จ
อืม
ติดผักใส่ดิจ้ะ
เลยหมู
จะสังเกตเห็นว่าบ้านพี่โยชอบทำน้ำยาขนมจีนกันพอดีน้องหนิงน่ะเขาชอบกินนะจ๊ะ วันนั้นเขาก็ซื้อพวก
พอ
แม่จะตักน้ำดาวน้ำให้แม่ด้วย
เบาๆลูก
บางทีน้องก็ชอบซื้อวัตถุดิบอะไรที่ว่าพวกเครื่องในพวกตีนไก่มาไว้ สำหรับทำน้ำยาเวลาหนึ่งคิวก็ทำกินกันเลยนะจ๊ะ แต่ก็น่าเลยเด้นี่ไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน แต่น้องแกไม่หิวแล้วปะ
สงสัยต้องถ้าทำค่อยทำตอนนู่นก็ได้ วันเกิดหนูเน็บจังว่ายายจะเลี้ยงอะไรเนาะวะ
มันพี่แนวันเกิดพี่แนทผอมกับใครอ่ะ
ไม่รู้
โยก็ใส่ผักเยอะๆไปเลยนะจ๊ะ
ของใคร
ของแม่กับพี่ติงก่อนพี่แนทหรือเปล่า
อืม
แต่หนูคือวันเกิดหนูต่างกว่าเขาเลย แยกเขาเลย
แยกก็ไหนของหนูกับไก่กับพี่แนท
อืม
ไม่จำดอกเด้อวันเกิดใคร
แม่เรามาไล่จะถึงวันเกิดหนู
ก็
หนูจำไม่ได้นี่เดือนไหนหนูจะมา
ของแม่วันที่
อืม
นั่นนี่
8แม่กับพี่จริง18พี่แนท12หนู14
จำวันเกิดตัวเองไม่ได้นี่วันไหนเดือนไหน
แม่วันที่28
8พฤษภา
แปด
ของพี่ของแม่กับพี่จริงอะวันที่8พฤษภาของพี่แนท12พฤษภา
ปฏิโทอีกตั้งไกลนะยายดีให้รอจนพฤษภาหนู่นนะ
อืมเลย
หนู
ครึ่งปีนู่นนะ
หนู14
ปฏิโท
พฤษภา
หนูไม่เลข
เสียงบอกนะ
ทีแรกไม่เลขกี่ตัว
เสียงบอกไว้
2มาเท่ากับหนูไงเขาเลยหนูก่อนหนูแค่2 วัน
จะได้หิวหิว แล้วนี่ใส่กระดูก
มันไม่รู้เลยแค่ถึงจะเป็นอะไร
ของป่าก่อนดีไหมของป่าเดือน เมษา
น้าป้าก่อนแม่เหรอ
เมษาก็ได้
พอกันนั่นแหละพอวันนี้ที่30กับสิ้นเดือน
<laughs>
ไก่ๆกันเลย
พอๆกัน
ค่อยเอาไปรวมกัน
กระโชกวันนี้ไม่มีกลับเลย
อืม
ถึงเขาไม่ถึง
ตามกินอะไรเนี่ย มาจากเรียน
อร่อยมาก
มันแซ่บ
พี่โยขออนุญาตยกเลยได้จ้ะนี่
<laughs>
อันนี้ต้มเปื่อยๆด้วยจ้ะ
หนูชอบตาปะอร่อย
น้ำยาเครื่องแน่น
ทำกินเองก็อยังไงจ้ะเน้นไอ้พวกเครื่องไปเลยนะจ๊ะ
ๆหล่อนน้องนิ้งเขาเป็นคนสื่อมาเนี่ยจ้ะมูเครื่องนี่
พอดีน้องทำ อยู่โรงงานไก่ก็จะได้ราคาของพนักงานอย่างนี้นะจ๊ะก็เลย โอ้พริก ขนาดพริกเขียวยังเผ็ดเลยจ้ะ กินไปเม็ดเดียวรู้สึกเลยออกอาการ
อืม
<laughs>
<laughs>
เกิดมาเหมือนไก่ปากเลยล่ะ
ไม่ แต่แม่กินไม่ได้
อาชนะก็ไงจะกิน มึงจะไปเอาจริงนี่มึงจะให้ประโชค
อย่างนั้น
ใช่
ไปเลย
<laughs> อันนี้ให้ป้า
อืม
แม่กับป้าคนละชิ้น
แม่กินไม่ได้
มันกินมาอยู่ยังตักไปล่ะ
แสดงว่าร้าน
หนูไม่เห็น
รักมาก ให้พริก
ไม่หนูไม่เห็นมันมาพร้อมกับน้ำ
จักอร่อยไหมเนาะเงียบจ่อยเลยเออไม่เห็นชมแม่ว่าอร่อยหรือแม่อร่อย
แม่เนี่ยกิ๊บเดียว
อืม
ดูเอาเองก็แล้วกันด้วยจ้ะ
<laughs>
ถ้าเกี่ยงจานเกี่ยงชามก็คือนั่นแหละจ้ะ แล้วถ้าชมบ่อยๆทุกบ้านก็จะ ว่าลูกๆแกล้งชมอยากกินมาอีกอ่ะ
<laughs>
ดูแต่ว่า มดชามนี่มดชามก็ดู <laughs> เดี๋ยวพี่โยชอบเน้นพักเนี่ย
แล้วมาเช้าซื้อถั่วไปกัน
ฮะ
แล้วมาเช้าซื้อถั่วไปกันนึงแล้วมา เพื่อนไปเที่ยวถั่วนะ
ว่ามัน
ตีนไก่นี่แมรี่ก็ <coughs> ต้มแบบจนเปื่อยเลยจ้ะ
แนทมากินไหมล่ะวันนี้
ไม่ได้มานี่
มีถั่วสี่อัน
ห่อไปให้ก็ให้น้องนิ้งห่อไปโรงงานน่ะจ้ะแล้วก็ไป
หนูมีถั่วสี่อันค่ะ
ฝากร้านเน็ตดาลูกคนโตของน้องแน่นน่ะจ้ะก็ห่อไปเพื่อ
แม่ หนูมีถั่วสี่อัน ได้
มันเชื้อหายไข่ยัง
ไม่รู้ดิ
เธอจะไม่หาเรายังไปโรงเรียน
น้องใจยังไม่อยู่ดี
มันก็อายุถึงวันนี้ไง หมอให้อายุถึงวันนี้ไม่ใช่เหรอ
ลูกโดนแม่มั่งสามลูกเลยนี่
ให้ปลาโชคสิ
ตักเองเด้เนาะ
ก็ยังว่าซักมาไงนี่โอ้ แต่ทงหนวดหนวดไหมนั่น
ซักในหมอเนาะ
ก็ยังแบบ แล้วก็มายังไง มันกินพักตามทันตักนี่นั่นมันก็จะไม่อยู่
มันหนูเนี่ยหนูอยู่โรงเรียนหนูก็กินแบบนี้ เอาละมากินสาม
รู้มันอะไรเอากระดาษทิชชู่มาจ้ะ
นี่หนูมี
กินขนมจีนที่ว่ากินตีนไก่กินเครื่องในอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เชิงเปื้อนมือนะจ๊ะ
มีครบ
ตกลงเขามีใบนัดไหมล่ะหมอ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ลืมคำกับมันอยู่แต่ว่าในคำตังอ่ะมันไม่มี
อืม
แต่มันกองตัวก็เป็นไรเนาะ นี่จะไม่เป็นไรมาก
ว่า ถ้ามีใบน่ะมันจะขึ้นโชว์คอมเลยไง ว่ามีน่ะ
ตอนแรกตอนไปนี่ก็จะได้เจาะเลือด
เครื่องในก็พวงใหญ่ๆเด้จ้ะ กินพริกไป2-3 เม็ด ทีเดียวเลย
ใครอยากมาให้แมรี่ทำให้กินก็มาเด้อจ้ะเด้อแมรี่จะทำให้กินจ้ะ FC คนไหนจะมา บ้านให้แม่รีทำมากินก็มาเลยจ้ะเด้อ
เพื่อนหนูกลัวปากบวมจ้ะ กินเพชรละปากตรงเนี้ยหนูชอบบวม
ความรู้สึกหนูเฉยๆหรอก
อืม ตอนนั้นเพื่อนเห็นก็ถามว่าทำไมปากบวม
อืม
กันเด้อ
หลอกฟ้องอ่ะ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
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 <laughs>
เบื่อเนาะกินความแม่เนาะ
ฝั่งนู้นทำไมมีแต่ ตับมีแต่ตีนเต็มชามเลยเว้ยน่ะ เส้นหายไปไหนเนาะ
กินเต็มให้หมดค่ะกินกับจาน
โยขออนุญาตตักตีนด้วยกัน ตีนเปลือยแบบกินง่ายดีด้วยกันเนี่ย
เครื่องในก็เปื่อย
จะยั่วๆเลยจ้ะนี่
สามหัวผ่านไปเลย
แค่ชิม สามหัวแค่ชิม นมจีนเป็นกลมๆในของบ้านนั่นเลย แต่งาน
ขายตีนไก่ค่ะ
จากขนมจีนนี่ก็ <coughs> แบบย่อยไว้นะจะกินแล้วแบบ ท้องวางไว้นะจ๊ะ
ตีนไก่ค่ะใครจะเอาเอาได้เลยค่ะ
โอ้โห
เลยถ้าเป็นห่วงเขาตัวแหลก
อืม
กินเครื่องในก็อิ่มแล้วเลยนะ
มา ใช่ อยากกินไหมคะ
ว่าแบบเชื่อ
แม่ความทามเหรอเด้อ
อยากกินไก่ไหมคะ
มาจ้ะ ป้ายังรับได้อยู่
ขอเครื่องไหน
หึ
ขอเครื่องใน อยากกินเครื่องใน
กินแล้วนะหนูขอเถอะ
หนูก็บอกว่าจงเครื่องในไว้ให้หนูว่างี้
ใช่อืมก็คืออันนี้
อืม
คือแบบหนูขอเครื่องในหนูขอเครื่องในเพิ่มแต่ขอเครื่องในเพิ่มบ่า
ไม่ใช่
อืมไม่ใช่
นายตักอันนั้นนะ
เสียงดูดอะไรดูดนิ้วนี่
อร่อยจนดูดนิ้วเลย
อืม
<laughs> ยายจะภูมิใจดีไหมได้จ้ะนี่ อร่อยจนน้องแก้มดูดนิ้วเลยจ้ะ
อือ
ดูมือ
ลูกโดดลองเม็ดเดียวไม่ไหว เผ็ด
ใครยายหนูไม่
เนี่ย
แล้วทิ้งเลย
ได้ หนู
ย่างลูก
ไม่ได้กินลูกโดดหนูยังกินไม่ได้เลย
เอามาเถอะ
อ่อนดีด้านนั้นเอาไว้ลูกโดดนะ
ตอนนี้รับภาระหมดทุกอย่างทุกอ้อมโตเลยจ้ะนี่
<laughs>
แล้วค่ะแม่
ของน้องแก้มกับตีนไก่ของแมรี่ก็ เม็ดลูกโดดเม็ดพริกนะจ๊ะ
ลูกโดดนะ
ของหนูไปโชคยังกินได้
อืม
แต่ลูกโดดไปโยกหนูก็ไม่รู้ <laughs> แซ่บบ่จ้า
อีหลี
หนูหายสั่งปิ้งหายสั่งลูกโดดเหมือนกันเนี่ย
ฮะ
บางที FC ถามว่าทำไมไม่เห็นใส่กระชาย ก็พริกแกงที่ว่าเขาตำมาเนี่ยแต่เขาใส่กระชายมาพร้อมแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ก็ใส่ลูกใจนี่ใส่
มันหนูทำใจอยู่นี่อ๋อตำป่นก็พริกเลยนะจ๊ะแต่ไม่ทำเป็นชิ้น
ตำปนก็พริกเลยใส่ ปนเลย
แต่ว่าพริกแกงเขาทำตามใจอยู่แล้วไหมคะนี่
ใช่
ใส่
ทำไมแม่ไม่เทใส่ชามเลยเหลือแค่เนี้ย
อืมสมงอกเรา
อืม
มีใครจะเป็นผู้ชนะ
แม่เพิ่มไหมล่ะ
เหรอ
นึกว่าแต่หนังทำไมดูแม่เพิ่มไม่รู้นี่ว่าแม่เพิ่ม
อืม
อืม แม่เปรี้ยวใส่หูหนู
อืม
<laughs> มันตุ้ย
อืม
นี่นี่ใจนะนี่ใจ
เอ๊ยายชอบกินเหมือนหนูใช่ไหม
<laughs> อยู่ด้วยกันไม่ได้เลยเด้นี่ชอบกินเหมือนกัน
เป็นหลานยายกันเนาะ ก็ต้องกินเหมือนกัน
อืม อืมเป็นหลานยายกันเนาะ
หนูชอบกินนี่
หลานยายไม่เห็นห่วงยายเลย ตักแต่พักให้แต่ยาย
คือห่วงยังไงเนาะกินเหมือนกัน
ต้มข้าวโพดไปก็ไม่ได้ตักข้าวโพดมากินพร้อมนั่นนี่
อืม เขาปลูกไปเต้นนั่นไว้ไม่รู้ต้องให้ย่อยคนใช่หรือวะ
<laughs>
ไม่ได้ตักออกไปเสียน้ำที่ไหน
อืม
เดินอ้อมบ้านจะสองรอบแล้วก็ย่อยเนาะแก
อืม
โอเคนะ
แม่ต่อไปเอากดตังค์ไหม
ไป
ไปไหม
ไป
ไปเอาไอ้พาให้ได้เด้อ
ตรงไหน
กระบาดนี่ ตู้เลขเลย พาที่
ปันแม่ก็ไปสับปันตรงซีเลยสองถังมัน
เราไปปั่นไว้กันอ่ะ
เอากางเกงหมูตัวใหญ่ๆไปให้เขาผิดใส่ผิดเพื่อกะมันนุ่งได้ก็ใส่ไปให้กะนุ่ง
อืม
กางเกงลายทหารน่ะ
ไม่รู้
มันจะลืมไหมไปกับแม่
มันก็เข้ามา
โอ้โห เต็มของได้สูงเลยนะ
โอ้หนูได้ ตับซีเคส
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
ไหน
แดงๆ
เออเลือด
เรื่อย
หนูได้หัวใจซีเคส
อืม
อร่อย
อ้าวอะไรเนาะเนี่ย
<laughs> ขอเพิ่มตีนจะเพิ่มตีน
นั่งดูหนูร้านกินไปกินมาอดใจไม่ไหวนะจ๊ะตอนแรกมันจะอิ่ม
<laughs>
เลยตัก ตีนมาเพิ่มกินรอ อืม อร่อยอร่อย ใจมันอร่อยไหมเนี่ย
กินไม่ได้หรอก
เวลาป่าถามแบบกินใจไหมได้ได้ว่ะ
ไม่รู้
นั่นแหละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ
ยังรู้ ฮะ
ก็พามาดู ไอ้น้ำยาขนมจีนของแมรี่ที่ว่าเครื่องเน้นๆก็ทำแบบสูตรเดิมๆนั่นแหละจ้ะเพียงแต่วันนี้แมรี่ก็ทำไปให้น้องนิ้งไป โรงงานไปอะไรด้านจากเลยต้องทำแต่วันนะจ๊ะเลยไม่ได้ถ่ายสูตรของวันนี้ให้ดูนะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยและ FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
รัก FC ทุกคนนะคะ
<laughs>
อยาก FC ก็มอง
คิดถึงจ้า
FC เหอะมองอันแหละ